สัญญาณอันตราย โรคอ้วน เบาหวาน ถ้าเกิดมีคุณเสี่ยงไตวาย ตาบอด ถูกตัดแขนตัดขา แล้วก็จะติดเชื้อง่ายมากๆ โดยเฉพาะเชื้อโอมิครอนนะครับ สัญญาณเตือนมีอะไรบ้างว่าคุณเป็นเบาหวานเลย อันที่หนึ่งนะครับ คุณพุงใหญ่มานานมาก ควบคู่กับเวลาคุณไปตรวจเลือดเนี่ย ค่าน้ำตาลสะสมเกิน หกจุดศูนย์ ค่าน้ำตาลขณะอดอาหารเนี่ยเกิน หนึ่งร้อย อันนี้คือคุณเป็นเบาหวานแล้ว สัญญาณอันที่สอง หลายคนปัสสาวะบ่อย ใครเป็นบ้าง ลองเช็คตัวเองดูนะครับ สัญญาณอันที่สาม คุณมีแผลตามปลายมือปลายเท้า แต่มีแล้วเนี่ยคุณไม่รู้สึกว่ามันมี หมายความว่าคุณมีแผลแต่เส้นประสาทปลายประสาทของคุณเนี่ยมันทำงานไม่ดีนะครับ มันทำงานไม่ได้ คุณก็เลยไม่รู้สึก อันนี้อันตรายมากๆแล้วนะครับ หลายคนเป็นโรคอ้วนเป็นโรคเบาหวาน คุณอาจจะขาดวิตามิน ดี สาม อยู่ด้วยก็ได้ ศึกษาสูตรวิตามิน ดี สาม เค สอง ของหมอโอ๊คพิมพ์ว่า ดี เค นะครับ สัญญาณอันที่สี่ครับ คือคุณฉี่เป็นฟองแบบเยอะเกินปกติ ฉี่เป็นฟองฟอดเหม็นมากนะนี่อาจจะมีโปรตีนรั่วก็เป็นได้ อันนี้ต้องไปตรวจเพิ่ม สัญญาณอันที่หก คือเรื่องของตาไม่ค่อยดีละ อันนี้อันตรายมาก คุณอ้วนแล้วคุณตาผ้ามัว ความดันสูงมากๆ เส้นเลือดในตาแตกเลย หรือบางคนเบาหวานขึ้นตานะครับ อันนี้ก็ไม่ดีแล้วเหมือนกัน สัญญาณอันต่อไปนะครับ คือในเรื่องของปื้นดำๆที่คอที่ขาหนีบที่ข้อพับที่ศอกพวกนี้ครับ คือสัญญาณว่าคุณเนี่ยเป็นเบาหวานแล้ว ถ้าคุณมีสัญญาณเหล่านี้เนี่ยให้รีบไปพบคุณหมอเจาะเลือดแล้วก็รีบรับยานะครับ เพื่อที่จะได้กินยาแล้วก็ให้มาดูหมอโอ๊คว่าเราจะต้องทำยังไงบ้าง ทีนี้มีหลายคนถามว่าแล้วเราจะทำยังไงดี ถ้าเรามีสัญญาณเหล่านี้หนึ่งเลยต้องไปตรวจร่างกาย ใครสนใจอยากตรวจที่โรงพยาบาลเอกชนกับหมอโอ๊คก็ add ไลน์ add มาได้นะครับ แล้วบอกว่าอยากตรวจแผนกชะลอวัยกับหมอโอ๊คนะครับ ทีนี้เป็นเบาหวานคุณมีสัญญาณเหล่านี้ปุ๊บให้คุณรีบลดพุงเดี๋ยวนี้เลย ถ้าอ้วนแล้วไม่รักษาคุณจะเป็นเบาหวาน แล้วคุณเสี่ยงต่อไตวายนะ คุณเสี่ยงต่อหัวใจวาย คุณเสี่ยงต่ออัมพฤกษ์อัมพาต คุณเสี่ยงต้องฟอกไต คุณเสี่ยงตาบอด คุณเสี่ยงโดนตัดแขนตัดขา ทีนี้สิ่งที่คุณต้องทำเลยนะ ห้ามกินอันแรกนะเพื่อนๆครับ คือในเรื่องของเส้นปรุงแต่ง คือถามว่าคุณกินเส้นคุณจะเป็นเบาหวานไหม ก็ไม่ใช่นะ แต่ถ้าเกิดคุณกินมาเกินเป็นเวลาหลายๆสิบปี แล้วคุณอ้วนมีพุงไขมันที่มันเยอะเกินไป มันก็ทำให้ร่างกายของคุณเนี่ยเก็บน้ำตาลไม่ได้ ไขมันที่มากเกินไปทำให้ฮอร์โมนอินซูลินของคุณทำงานเพี้ยน อินซูลินเนี่ยเขาเป็นฮอร์โมนที่สำคัญมากๆนะ ฮอร์โมนเนี่ยเป็นเหมือนบุรุษไปรษณีย์นะครับที่จะส่งข้อความไปบอกให้ร่างกายเราเนี่ยมีปฏิกิริยาหรือว่าทำงานอะไรบางอย่าง เวลาคุณกินเส้นเข้าไปนะครับไม่ว่าจะเป็นเส้นขาวเส้นมักกะโรนี เส้นบะหมี่กึ่ง เส้นพาสต้านะครับอินซูลินจะหลั่งจากตับอ่อนไปบอกให้ร่างกายคุณเนี่ยเผาผลาญเส้นเหล่านี้ใช้น้ำตาลซะแต่ร่างกายคุณเนี่ยมีถังเก็บน้ำตาลเพียงแค่นิดเดียวเท่านั้นเขาเรียกว่าไกลโคเจนนะครับคุณจะเก็บถังน้ำตาลได้ประมาณแค่ร้อยกรัมไม่เกิน ร้อยห้าสิบ กรัมเท่านั้น แต่ถ้าเกิดพอคุณกินโอเวอร์แล้วมันท้น ทีนี้ร่างกายคุณจะไปเก็บในไหน มันจะไปเก็บในไขมัน โดยเฉพาะที่ตับ ดังนั้นคุณจะเป็นไขมันพอกตับได้จากการกินเส้น ดังนั้นเราต้องลดปริมาณอาหารทุกประเภทนะครับ นอกจากเส้นที่กระตุ้นอินซูลินแล้วไม่มีกากใยเนี่ย อันที่สองก็คือพวกข้าวเหนียวนะครับ ข้าวเหนียว ข้าวเจ้า ข้าวขาว ถามว่ามันกินแล้วทำให้เป็นเบาหวานไหม ถ้าคุณกินในปริมาณที่ร่างกายถังน้ำตาลคุณมันไม่เกินเนี่ย แล้วคุณออกกำลังกาย คุณยกเวท ไม่เป็นเบาหวานครับ ไม่ได้เป็นอันตรายอะไร แต่ถ้าเกิดคุณรู้ตัวว่าคุณอ้วน แล้วคุณกินข้าวมื้อละสองทัพพี มื้อเย็นก็พิเศษข้าวพิเศษเส้นเนี่ย ร่างกายคุณมันจะเป็นวัฏจักรอุบาทอย่างนี้นะครับ อ้วนอยู่แล้ว เป็นเบาหวานอยู่แล้วด้วย กินน้ำตาลไปปุ๊บ ร่างกายก็ใช้น้ำตาลไม่หมด น้ำตาลมันก็จะไปเกาะหลอดเลือด เกาะเส้นประสาท เกาะเม็ดเลือดแดง ทำให้การลำเลียงของออกซิเจนนะ แล้วการลำเลียงของสารอาหารต่างๆ มันลำเลียงได้ไม่ดีครับ เบาหวานจริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดมาจากอะไร ไขมัน โดยเฉพาะไขมันในช่องท้องที่เยอะเกินไป น้ำตาล โดยเฉพาะน้ำตาลฟรุกโตสนะครับ มันคือน้ำตาลที่มีเยอะมากๆในแทบจะทุกอย่างที่มีรสหวาน ถ้าคุณอยากรู้ว่าอาหารอะไรมีน้ำตาลฟรุกโตสหรือไม่มีน้ำตาลฟรุกโตส ให้เพื่อนๆหยิบอาหารชนิดนั้นขึ้นมา แล้วก็อ่านฉลาก เขามีชื่อว่าอะไรบ้างน้ำตาลฟรุกโตส หนึ่ง ไซรัป สอง corn syrup สาม น้ำตาลน้ำเชื่อม สี่ น้ำตาลข้าวโพด พวกชื่อเหล่านี้นะครับ มันคือฟรุกโตสดีๆนี่เอง แต่หลายคนก็ถามว่าโมกแล้วฟรุกโตสในผลไม้ก็มีไม่ใช่หรอ อย่างนี้แปลว่ากินผลไม้ไม่ได้ใช่ไหม กินได้ครับ ผลไม้เนี่ยกินได้ เพราะผลไม้มันมีทั้งกากใย มีทั้งพฤกษาเคมี มีฟลาโวนอยด์ มีพอลิฟีนอล มีวิตามิน มีเกลือแร่ น้ำผลไม้นี่คืออันที่เมนูอันที่ห้า ถ้าคุณอ้วนเป็นเบาหวาน อ้วนพุงใหญ่ แล้วยิ่งคุณเป็นเบาหวานนะคุณเลิกด่วนเลยคือน้ำผลไม้ อันที่หก นมหวาน นมวัว นมเปรี้ยวนะ นมทุกอย่างเลยที่มันมีรสหวานนะครับ รวมถึงไอศครีมด้วย อันที่เจ็ด สิ่งที่คุณต้องเลี่ยงอีกอันนึงคือเรื่องของครีมเทียมนะครับ อันที่แปดที่คุณต้องลดนะครับ ก็คือพวกนมผงสำเร็จรูป คือคุณก็ต้องดูนะว่านมสำเร็จรูปของคุณที่คุณผสมอยู่เนี่ยมันมีคำว่าไซรัปอยู่ไหม มันมีคำว่ากลูโคสไซรัปไหม หรือมันมีคำว่าน้ำตาลข้าวโพดไหมนะครับ เมนูที่เก้าที่คนเป็นเบาหวานเป็นโรคอ้วนมักยังกินอยู่เนี่ยก็คือเรื่องของสลัดน้ำสลัดเป็นเบาหวานเหรอโมกไม่เป็นนะแต่น้ำครีมน้ำสลัดที่คุณกินเนี่ยนี่เสี่ยงแล้วเมนูอันที่สิบที่คุณต้องลดนะครับถ้าคุณอ้วนลงพุงแล้วคุณเป็นเบาหวานก็คือพวกข้าวโพดกระป๋องผลไม้กระป๋องแย่มากเลยคุณจะเห็นคำว่าน้ำเชื่อมนะครับถ้าคุณมีสัญญาณเบาหวานแล้วถ้าคุณไปตรวจแล้วคุณต้องกินอะไรนะครับหนึ่งเลยนะครับผักที่จะลดน้ำตาลในเลือดคุณได้กะเพราแดงมะระขี้นกซุกินี่ผักใบเขียวเข้มๆได้ทุกผักเลยผมอยากจะให้มื้อกลางวันหรือมื้อเย็นเนี่ยมีข้าวกินให้พอไม่เค็มแต่จะเน้นสารอาหารเน้นความอิ่มมาจากผักต้มผักนึ่งถ้าจะให้ดีลองหาพวกผัดบวบนะหรือว่าเชียงดาเชียงดานี่เป็นสุดยอดผักที่จะช่วยเรื่องของลดน้ำตาลลดเบาหวานแต่เดี๋ยวนี้มีอัดเม็ดมาเยอะซึ่งของโมกก็จะกินของสวนครอบครัวของโมกเองนะใครอยากศึกษาเชียงดาที่อัดมาเป็นเม็ดปลอดสารนะครับก็พิมพ์ว่าเชียงดาเนาะอันที่สองนอกจากผักใบเขียวสิ่งที่คุณ สามารถและคุณต้องไปหามากินก็คือไขมันดีจากธัญพืชที่มีแมกนีเซียม ก็คือเมล็ดฟักทอง หรือเมล็ดทานตะวัน หรือจะเป็นถั่วมะม่วงหิมพานต์อะไรก็ได้ สูตรหมอก็คือกินแทนขนม เวลาคุณหิวต้องระวังปริมาณด้วย อันที่สามนะครับถ้าคุณอยากลดพุงแบบเร็ว แล้วช่วยเบาหวานให้ค่อยๆดีขึ้นจนถึงในอนาคตอาจจะหายขาดได้เลยเนี่ยคุณต้องกินเห็ดขาว เห็ดหลากชนิด โดยเฉพาะเห็ดฝรั่งนะเห็ดพริมินีพอร์โตเบลโลนะครับเห็ดที่ตากแดดนานๆ เพื่อนๆจะได้ทั้งเสริมภูมิคุ้มกันนะเขามีเบต้ากลูแคนเนาะมีกากใยมีสเปอร์มีดีน ช่วยบำรุงสเปิร์มผู้ชายได้ด้วยนะรวมถึงที่อยากได้เลยก็คือเรื่องของวิตามินดีที่จะมีมากในเห็ดที่ตากแดด แล้วถ้าเกิดคุณกินเห็ดคุณลองใช้สูตรหมอมื้อเย็นคุณกินเห็ดต้มเห็ดลวกแทนข้าวแทนเส้น แล้วเบาหวานคุณจะค่อยๆดีขึ้น เรื่องของกากใยเนี่ยจะช่วยบำรุงลำไส้คุณด้วยนะจะช่วยทำให้คุณขับถ่ายดีขึ้น จริงๆแล้วมันมีอย่างอื่นอีกที่มีวิตามินดีที่คนเป็นเบาหวานและคนเป็นโรคอ้วนกินได้ทุกวันเลยนะครับก็จะเป็นในเรื่องของปลาทะเลน้ำลึกนะครับเป็นแหล่งโปรตีนที่คนเป็นเบาหวานควรจะต้องกิน ทีนี้คุณกินปลาผมมองว่าวันเว้นวันก็ได้นะครับผมขอสัปดาห์ละอย่างน้อยสองหน คุณจะได้เรื่องของโอเมก้าสามได้เรื่องของโปรตีน ผู้ป่วยเบาหวานผมให้เมนูเลย นอกจากวิตามินดีแล้วเนี่ยนะครับเห็ดปลากับผักใบเขียวนึ่งนะครับอาจจะมีน้ำพริกนิดนึงมีเห็ดสักสองขีดมีปลาสักหนึ่งขีดนี่คือฟื้นฟูเบาหวานแน่นอนการันตีแล้วคุณลองเพิ่มในเรื่องของฝรั่งสักนิดนึงก็ได้นะครับฝรั่งสักครึ่งลูกอ่าเมล็ดฟักทองเมล็ดทานตะวันอีกสักหนึ่งช้อนโต๊ะแต่ถ้าตอนนี้คุณเป็นเบาหวานแล้วแล้วคุณไม่เคยกินเห็ดไม่เคยโดนแดดไม่ได้กินปลาเลยนะครับคุณควรอย่างยิ่งเลยนะตอนนี้ทุกคนเลยนะครับไปหาวิตามิน ดี สาม มากินกันนะครับกินไปก่อนเลยช่วงนี้เรื่องโอมิครอนนะอย่าไปติดเลยนะครับก็คุณจะเป็นลองโควิดก็ลองศึกษาสูตรวิตามิน ดี สาม และ เค สอง ของหมูได้พิมพ์ว่า ดี เค นะครับวิตามิน ดี สาม เนี่ยช่วยในเรื่องของการทำงานของตับอ่อนช่วยในเรื่องของการใช้ไขมันเก่าช่วยควบคุมพัฒนาและทำให้ภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยไม่ทำงานมากหรือน้อยจนเกินไปแต่ต้องมี เค สอง ควรจะกิน เค สอง คู่กันผมให้อีกเมนูหนึ่งนะมื้อเย็นลองเพิ่มอีกเรามีปลานะจะเป็นปลาทูก็ได้ปลาทูน่าก็ได้นะปลาแซลมอนก็ได้แต่คุณเลือกจากแหล่งธรรมชาตินะครับคุณมีผักแล้วอย่างน้อยสองขีดเห็ดอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ขีดคุณมีฝรั่งสักครึ่งลูกคุณมีเมล็ดฟักทองทานตะวันที่มีแมกนีเซียมนะฮะแมกนีเซียมเนี่ยช่วยอินซูลินทำงานแมกนีเซียมจะช่วยให้หลอดเลือดแดงคุณยืดหยุ่นแล้วความดันก็จะลงแมกนีเซียมเป็นเกลือแร่ที่โคตรสำคัญมันใช้ในขบวนการร่างกายมากกว่าสามร้อยกว่านะครับหรือถ้าคุณไม่ชอบเมล็ดคุณไปซื้อสารสกัดมาแต่ต้องเลือกสูตรคีเลตนะศึกษาสูตรหมอได้พิมพ์ว่าแมกนีเซียมผมให้เมนูหนึ่งก็คือถั่วเน่านัตโตะคุณกินได้เลยครึ่งถ้วยคุณก็จะได้ เค สอง จากธรรมชาตินอกจากจัดอาหารเป็นแล้วคุณต้องนอนให้ดีคุณต้องดื่มน้ำด้วยดื่มไปเลยวันละสองลิตรสามลิตรถ้าไตไม่ได้มีปัญหาผมทวนให้ใหม่นะครับสัญญาณเตือนโรคเบาหวานแล้วโรคอ้วนที่ถ้าคุณมีคุณอาจจะอันตรายถึงชีวิตอันที่หนึ่งคุณฉี่บ่อยมากอันที่สองคุณพุงใหญ่แล้วคุณมีปื้นดำๆอันที่สามคุณเหนื่อยง่ายอ่อนเพลียอันที่สี่คุณติดเชื้อง่ายโดยเฉพาะโควิดติดซ้ำติดซากภูมิคุ้มกันตกนี่อาจจะบ่งบอกว่าคุณขาดวิตามิน ดี สาม นะครับก็พิมพ์ว่า ดี เค ไปดูสูตรแล้วก็หากันตามสะดวกได้เลยอันที่สี่คือคุณ ฉี่ตอนกลางคืนบ่อย อันที่ห้าคุณปลายประสาทอักเสบ คุณชาตามปลายมือปลายเท้า แล้วก็เป็นแผลง่าย แล้วก็ไม่รู้ตัวว่าเป็นแผล เห็นอีกทีนึงโอ้แผลเวอะแล้วนี่อันตรายมากเลย อันที่หกคือคุณไตไม่ดี คุณฉี่แล้วเป็นฟองแล้วเหม็น แล้วถ้าเกิดคุณไม่รักษาอะไรจะเกิดขึ้น ไตวาย ฟอกไต ดังนั้นยังไม่ต้องรอให้มันไตวาย คุณรีบบำรุงไตคุณก่อน ด้วยการเลิกกินน้ำอัดลมข้างหลังผมนี่นะครับนะ แล้วคุณก็ดื่มน้ำแร่น้ำเปล่า ดื่มแทนน้ำหวานทุกอย่างเลยนะครับ ใครที่ไตไม่ดี คุณต้องกินผลไม้สีเข้มๆ ลองหาลูกหม่อน แครนเบอร์รี่บลูเบอร์รี่ พวกนี้นะครับ พวกเบอร์รี่เนี่ยมันจะมีสารฟลาโวนอยด์ โพลีฟีนอล นะครับ สารพฤกษาเคมีที่จะช่วยบำรุงไตได้ ถ้าใครหาสารสกัดของแครนเบอร์รี่ได้เลย ก็จะช่วยบำรุงไตได้ ก็ลองศึกษาสูตรบำรุงไตของหมอโอ๊คพิมพ์ว่าบำรุงไต สิ่งที่คุณต้องหามากินคือผักใบเขียว ทุกมื้อคุณหาผลไม้สูตรหมอโอ๊คคุณลดข้าวขาวลง เปลี่ยนเป็นข้าวไม่ขาว คุณลดเส้น ลดขนมปัง ลดซาลาเปา ลดทุกอย่างที่มีฟรุกโตส เมนูที่จะช่วยลดพุงเร็ว ช่วยลดน้ำตาล รักษาเบาหวาน เพิ่มภูมิคุ้มกันแบบไม่น่าเชื่อ หนึ่ง เชียงดาผัดไข่ สอง ลองเอาเห็ดมาต้มลวกกินคู่กัน ทำไมต้องเป็นเห็ด เพราะเห็ดมีวิตามิน ดี สาม มีกากใย มีเบต้ากลูแคน สาม มีปลา ทำไมต้องเป็นปลา ปลาเป็นโปรตีนที่ย่อยง่ายครับ กระตุ้นอินซูลินไม่เยอะ แล้วก็มีกรดไขมันโอเมก้าสาม สี่ คุณลองเพิ่มเรื่องของโยเกิร์ต ห้ามหวาน ห้ามลดไขมัน โรยเมล็ดทานตะวันเมล็ดฟักทองลงไป แล้วลองหาไขมันดีนะ จากพวกเมล็ดวอลนัท หรือว่าจะเป็นเมล็ดเจียเมล็ดแฟลกก็ได้ นี่คือหนึ่งสูตรของมื้อเย็นแล้วกัน จริงๆมีหลายอย่างนะครับ สิ่งที่คุณต้องระวังนะสำหรับผู้ป่วยเบาหวานนะครับ ก็คือเรื่องของผลไม้แห้งเลี่ยงได้เลี่ยงไปก่อน อินทผลัมเนี่ยถ้าจะกินนะวันละ หนึ่งถึงสอง เม็ดพอแล้วนะครับ อย่าเยอะประมาณนี้นะครับ นี่คือเมนูผักอะไรเนี่ยเพื่อนๆกินได้หมดเลย แต่ว่าอยากจะให้ระวังในเรื่องของข้าวโพดนิดนึงนะครับผม มีเพื่อนถามมาว่าแมกนีเซียมช่วยเรื่องเบาหวานได้ไหม แมกนีเซียมเนี่ยช่วยเรื่องของการทำงานของฮอร์โมนอินซูลินเนี่ยดีขึ้น แล้วแมกนีเซียมช่วยเป็นโคเอนไซม์ต่อปฏิกิริยาในร่างกายมากกว่า สามร้อย ปฏิกิริยา คอเลสเตอรอล สองร้อยสิบห้า นะครับ แนะนำหน่อยนะครับ ใครคอเลสเตอรอลในเลือดสูง ลองดูสูตรลดคอเลสเตอรอลของหมอโอ๊คนะครับ พิมพ์ว่าลดคอเลส เป็นโควิดหายแล้วทำไมถึงเหนื่อย มันคืออาการหลงเหลือจากโควิด คุณยังมีภาวะอักเสบอยู่ อาจจะมาจากภูมิคุ้มกันเรา ซากเชื้อเรา ลองไปดูคลิปลองโควิดของหมอโอ๊คนะครับ พิมพ์ว่าลองโควิด ใครที่เหนื่อยนะ คุณลองไปเสริมโคเอนไซม์ คิว สิบ ลองดูสูตรหมอโอ๊คพิมพ์ว่าหัวใจ เป็นไตระยะสอง โค คิว สิบ กับโอเมก้าสามได้ไหม ได้ครับผมได้เลยครับ เป็นไตระยะ สาม เอ ก็กินได้ไม่มีปัญหานะครับ โอเมก้าสามเนี่ยเป็นไขมันเนาะ ดังนั้นเขาไม่ได้ไปไตเรา แต่ผมแนะนำว่าต้องเป็นยูบิควิโนนนะครับ โดยเฉพาะใครที่ไขมันในเลือดสูงเนี่ย คือมันจะมาด้วยกันเนาะ เบาหวานความดันไขมันคอเลสเตอรอลมันมาด้วยกันหมดเลย แนะนำเลยนะ ใครที่คอเลสเตอรอลในเลือดสูง เค สอง เนี่ยขาดไม่ได้ ทำไม เค สอง ขาดไม่ได้ เพราะ เค สอง จะช่วยให้แคลเซียมมันไม่อุดตันหลอดเลือดเรา พิสตาชิโอทานได้ไหม ได้เลยครับ พิสตาชิโอนี่ดีมากๆนะ มี resveratrol ด้วยนะ วอลนัทดีกินได้นะครับ กินแทนขนมนะครับ ฝากบอกต่อฝากแชร์แล้วก็ทำการบ้านด้วยนะ ผมให้การบ้านแล้วนะครับ มื้อเย็นก็ลองไปใช้กันดูนะครับ เป็นยังไงแล้วมาอัปเดตสุขภาพกับหมอโอ๊คได้นะครับ แล้วก็ติดตามหมอโอ๊คใน YouTube ได้พิมพ์ว่า วาย ที นะครับ ใน TikTok ก็มี ไอ จี ก็มี วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ